สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันแล้วก็สื่อความได้โดยทั่วไปเนี่ยประโยคจะประกอบไปด้วยอย่างน้อยสอส่วนนะคะก็คือภาคประธานกับภาคแสดงนอกจากนี้ประโยคยังสามารถแบ่งออกได้เป็น6ประเภทนะคะเราเรียกว่าประโยคเพื่อการสื่อสาร วันนี้คุณครูได้นําคลิปวิดีโอเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารมาให้นักเรียนได้รับชมเราไปชมคลิปวิดีโอประโยคเพื่อการสื่อสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราได้รู้จักกับคําและชนิดของคํากันไปแล้วเรามารู้จักกับประโยคสื่อสารกันบ้างนะคะซึ่งในวันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูคนเดิมถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราตามมาดูกันเลยนะคะสวัสดีครับนักเรียนทุกคนได้กลับไปอ่านประโยคสื่อสารกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่ครูจะถามคำถามนักเรียนนั้นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าประโยคสื่อสารนั้นมีไว้ในการสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกันและจะต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนั้นมีหลายชนิดอ่ะ ใครตอบครูได้บ้างว่ามีประโยคอะไรบ้างก็จะมีประโยคบอกเล่าประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะใช่แล้วครับจอยแต่ประโยคไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับแล้วยังมีอะไรอีกคะครูมีใครช่วยครูตอบได้บ้างครับผอมครับก็จะมีประโยคแสดงความต้องการประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องครับเก่งมากครับวิน ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละประโยคมีความสำคัญอย่างไรเริ่มจากประโยคบอกเล่ามีไว้ใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เรื่องเช่นเด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรัว้วประโยคต่อมาครูอยากให้พิม์พช่วยครูแต่งหน่อยครับได้ค่ะพิมพ์จะแต่งว่าคุณตาชอบเล่านิทานให้หลานๆฟัง ประโยคต่อมาคือประโยคปฏิเสธมีใครตอบครูได้บ้างครับว่าประโยคปฏิเสธมีไว้เ,เพื่ออะไรประโยคปฏิเสธมีไว้ใช้บอกเรื่องราวนั้นๆว่าไม่ใช่ไม่ต้องการหรือไม่จริงค่ะใช่แล้วครับจอยและนอกจากนี้ในประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในประโยคด้วยนะเช่นคำว่า พิมไม่กลัวตุ๊กแกอีกแล้วในประโยคนี้มีคำว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธครับประโยคต่อมาคือคุณแม่ไม่ได้ไปที่ตลาดในประโยคนี้มีคำว่าไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธครับต่อมาคือประโยคคำถามซึ่งประโยคนี้ใช้สำหรับถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบครับแต่เอ๊มีใครรู้บ้างครับ ว่าในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรบ้างพิมพ์ตอบได้ค่ะว่ามาครับพิมพ์ก็จะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อ,อไรทําไมค่ะวินช่วยครูแต่งประโยคคำถามหน่อยสิครับเด็กยืนมองดูอะไรครับครับและในประโยคนี้มีคำว่าอะไรเป็นคำที่แสดงความเป็นคำถาม และประโยคต่อมาครูจะแต่งว่าใครรู้จักงูเขียวบ้างในประโยคนี้มีคำว่าใครเป็นคำที่แสดงความเป็นคำถามครับเป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆรู้จักกันไปแล้วทั้ง3ประโยคและเพื่อเป็นการทบทวนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ลองดูอีกทีนะคะเยี่ยมไปเลยครับต่อมาเรามาทำความรู้จักกับประโยคแสดงความต้องการกันบ้างนะครับซึ่งประโยคแสดงความต้องการนั้นเป็นประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นได้รับรู้พวกครับในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรครับ ปุ๊กมักใช้คำว่าอยากต้องการประสงค์ค่ะใช่แล้วครับปุบ๊กถ้าอย่างนั้นปุ๊กช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับได้เลยค่ะครูฉันอยากไปอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะเก่งมากครับและประโยคนี้มีคำว่าอยากเป็นประโยคแสดงความต้องการ ถ้าอย่างนั้นจอยช่วยครูแต่งอีกหนึ่งประโยคสิครับคุณพ่อต้องการสมุดบันทึกค่ะเพราะในประโยคนี้มีคำว่าต้องการเป็นประโยคแสดงความต้องการค่ะประโยคต่อมาคือประโยคอะไรครับวินประโยคคาสั่งครับแล้วประโยคคาสั่งมีไว้เพื่ออะไรครับพิมมีไว้เพื่อใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือห้ามไม่ให้ทำก็ได้ค่ะถ้าอย่าง,งานั้นเรามาดูตัวอย่างของประโยคนี้กันนะครับเช่นอย่าแย่รังพึ่งในประโยคนี้มีคำว่าอย่าเป็นประโยคคำสั่งครับประโยคต่อมามีใครช่วยครูแต่งได้บ้างครับหนูค่ะห้ามรังแกสัตว์และในประโยคนี้มีคำว่าห้าม เป็นประโยคคำสั่งค่ะและประโยคสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประโยคขอร้องครับจอยครับช่วยอธิบายประโยคนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับได้ค่ะครูประโยคขอร้องใช้สำหรับขอร้องผู้อื่นให้ทำอย่างใดอย่างหนึง่งมักมีคำว่ากรุณาโปรดช่วยค่ะเก่งมากครับจอยถ้าอย่างนั้นก็ช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับ ครูครูคะกรุณาเล่าเรื่องสัตว์มีพิษให้ฟังไหนคะครับและในประโยคนี้มีคำว่าการุณาเป็นประโยคขอร้องครับและอีกประโยคครูจะแต่งว่าพอใจช่วยหยิบหนังสือให้ผมหน่อยในประโยคนี้มีคำว่าช่วยเป็นประโยคขอร้องครับรู้จักกับประโยคสื่อสารทั้ง6ชนิดไปแล้วน้องๆ มาทำกิจกรรมสนุกสนๆก,กันดีกว่าค่ะให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ว่าประโยคที่ให้มานั้นเป็นประโยคสื่อสารชนิดไหนผิดค่ะใช่แล้วค่ะ เก่งมากครับตอบถูกเก่งมากครับถูกต้องครับเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมสนุกสนุกกันไปแล้วคราวนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวเพื่อทบทวนความรู้กันต่อเลยนะคะฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ กรุณาตรวจสอบเงินทอนให้ถูกต้องเก่งมากค่ะประโยคใดคือประโยคแสดงความต้องการเยี่ยมไปเลยค่ะประโยคใดคือประโยคขอร้องเยี่ยมไปเลยครับพืชและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตประโยคที่กำหนดคือประโยคอะไรเก่งมากครับ ประโยคใดคือประโยคปฏิเสธเก่งมากค่ะประโยคที่ใช้ในการสื่อสารไม่ยากเลยใช่ไหมคะซึ่งประโยคเหล่านี้ก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วน้องๆก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ